คุณ
สีผม
อ๋อ
สีผม
เหมือนกัน
อ๋อสี
ผมใช่ไหม
กับติวเตอร์
ผม
เป็นไงบ้างครับสีผมใหม่ พอจะสู้พี่ซีได้ไหม
ชอบไหมล่ะ
ทุกคนว่าเหมือนพ่อลูกกันไหมฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ
พ่อ
ลนเลย
หล่อทั้งสองครับ
แต่เก้าอี้ หล่อทั้งสองครับผม
ครับ
ครับ
เก้าอี้ที่ว่างอยู่ตรงนี้นี่คือมาไม่ทันใช่ไหมฮะ
อ๋อซื้อไว้หลายที่ครับ
อ๋อซื้อไว้หลายที่
ซื้อไว้
ก็คือสี่ตัวแรกนี่คือนอนได้เลย
นอนครับเผื่ออยากเจอพวกเราหลายรอบ ก็เลยเหมาหมดเลย
ครับ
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 เข้าเรื่องดีกว่าครับ
ครับ
ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันในรอบ SoundCheck นะครับ
ใช่แล้วครับผม
ใช่จริงๆก็อยากจะบอกทุกคนว่า ในคอนเสิร์ตของพวกเราในวันนี้เราอาจจะไม่ได้ร้อง OST ของนิ่งเฮียเยอะมากเท่าไหร่ครับก็เลย จะมาร้องในรอบ SoundCheck นี่แหละครับเพราะว่าใน1ปีที่ผ่านมาทุกคนก็น่าจะได้ฟังเพลง OST ของเราไปเยอะพอสมควรแล้วครับก็ หาโชว์ใหม่ๆที่ทุกคน ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่มาให้ชมครับใช่ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะสนุกนะครับ
ใช่หวังว่าทุกคนจะ
ครับ
enjoy ไปกับพวกเรานะครับเพลงไหนร้องได้ร้องออกมาเลยนะครับผม
ครับผมเพลงไหนอยากลุกขึ้นมาเต้นก็ feel free ได้เลยนะครับ
อ่ะใช่ครับผม
ได้เลยน่ารักมากๆเลยน่ารักมากๆเลย ครับผมก็
หล่อ
อะไรนะฮะ ก่อนที่เราจะไป SoundCheck เพลงที่สอง ยังไงดีฮะเรา นุนิวอยากถือกระเป๋าต่อไหมหรืออยากให้
อ๋อ
อยาก
แล้วหนูจะเอา
แฟน
มีใครอยากได้บ้างครับ
อ๋อมีใครอยากได้ไหมครับเดี๋ยวหนู
อืมกระเป๋าสวยนะเนี่ย
แจกเลยครับ
เอาอะไร
แจกยังไงดีอ่ะ
แจกยังไง
โยนเหรอครับ แต่โยนมันใหญ่เนี่ยแจกให้หน่อย
เฮ้ย
เดี๋ยวอยากแจกหลายคนเดี๋ยว แกะแป๊บนึง
มีใครอยากได้ไหมครับ อุ้ย
ทำไงอ่ะ
เราเริ่มแจกเลยดีกว่า
ไม่กล้าโยน
เราให้ใกล้ๆก่อนดีกว่าไม่
โยนเลยนะ ระวังด้วยนะ
ตรงไหนดีอ่ะ
โยนไกลเดี๋ยวมันเจ็บ
ระวังนะ
หนูจะ
หนึ่งสอง
ยังไง จำจี้มาเขือปอแปะกะเพาะหน้าแว่นพยาทองหางหางง
อ่ะ
ตรงนี้สีชมพูเยอะที่สุด
ใครอยากได้เสื้อไหม
มีบอย
เลย
นอนเป็น
อยากได้ก็เดี๋ยวไปซื้อ
บอกนะ
ทางนี้ครับ
ที่บูธหน้างานนะครับ
อ๋อ
ยิ้ม
หลับตาขอโทษนะครับ
หนูให้ทั้งใบเลยนะเมื่อกี้หนูจิ้มแล้วได้โซนนี้ครับหนูหันหลังโยนนะ
หมดแรง
มีไหม
เอาไปเลย
เข็มกลัดด้วยเหรอครับ
โอ้ย
โอ้
เหลือสองรูปครับ
Hi the fans
ขอแว่น ขอแว่นนุนิวขอแว่น
แว่นไม่ได้ครับ <laughs> อ่ะดูเข็มกลัดตรงนี้ครับ1 2
นุนิวครับ มีคนขอหัวใจตรงรองเท้าอะครับ
หัวใจตรงรองเท้าเหรอครับ
อันนี้แบ่งได้ไหมครับ
หาทางก่อนนะฮะ
มีแต่หัวใจตรงเนี้ยครับ
มีขยะ
โอ้
เอาไหม
เลยเหรอ
ระวังหน่อยนะ
กระเป๋าหนูโยนตรงนี้นะ
ระวังหน่อยนะกระเป๋าอ่ะ
หนึ่งสอง
เออ
อ้าว
คนโยน
โยนใกล้มากเลย
ขอโยนบ้าง
นี่อ๋อมีเพื่อนให้โยนด้วยเหรอ
เอาไหม ระวังนะ
หนูโยนเข็มกลัดตรงตรงนี้แล้วกันตรงนี้ได้ไหม
อุ้ยตัวนี้เกินไป
หนึ่งสองสาม
ตกใจไหมล่ะ พร้อมนะ
ครับ โอ้ยหนูโยนใกล้อีกแล้วอ่ะ